สวัสดีครับมาวันนี้เพื่อจะถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกสักดอกหนึ่งครับกรณีที่พลเอกประยุทธ์เขาไปตอบสื่อมวลชน บอกว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่คุณชัชชาติชนะแบบแลนสไลด์ถล่มทลายจนพรรคพลังประชารัฐเหลืออยู่แค่สก2คนเนี่ยนะครับ คุณประยุทธ์เนี่ยบอกว่าไม่มีผลใดๆต่อผม มันก็แค่การเลือกตั้งจังหวัดหนึ่งเท่านั้น ไม่มีผลใดๆต่อพรรคพลังประชารัฐ เฮ้ยก็เลยอยากจะถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า พลเอกประยุทธ์ กัดลิ้นตัวเองพูดหรือเปล่า กัดลิ้นตัวเองพูดมันเจ็บนะจะบอกให้ รู้อยู่ในใจรู้อยู่แก่ใจว่าเขาไม่เอาเผด็จการเขาไม่เอาพลเอกประยุทธ์เขาไม่เอาพรรคพลังประชารัฐ แต่กัดลิ้นตัวเองพูดครับ ภาษิตเขาว่ายังไงรู้ไหม เขาบอกว่าถ้าคนแบบนี้ กินมะนาวหาว่าหวาน แต่พอไปกินน้ำตาลบอกว่าเปรี้ยวครับ <laughs> เป็นคนประเภทไหนยังไงไม่ทราบครับ ผมถามจริงพลเอกประยุทธ์ ถ้าบอกว่าไม่กระทบกระเทือนใดๆต่อพลเอกประยุทธ์ต่อพรรคพลังประชารัฐจะเป็นเหน็บคุณชัชชาติเขาทำไม บอกว่าเป็นผู้ว่าให้ดีกันแล้วกันหวังว่าคงจะดีอันนี้คือเหน็บเขา เฮ้ยผมว่ามั่นใจนะยังไงด็อกเตอร์ชัชชาตินะดีกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอนครับผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับ ถ้าเป็นคนเหนือเขาไปพูดกับเขาอย่างนั้นเขาจะว่าโอ๊ยบ้านนี้ เดี๋ยวฮะจะบอกหมอกคือคิงนะบะ ภาษาเหนือมันจะว่าจี้กันหรอนะครับคำว่าบอกหมอกคือคิงนะบะเนี่ยหมายความว่า จะสั่งสอนครับ นะเลือกตั้งคราวหน้าเขาจะสั่งสอนให้เห็นว่าคำพูดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่บอกว่าไม่กระทบต่อผมไม่กระทบต่อการตัดสินใจมันเป็นการเลือกตั้งอย่างหนึ่งของในหนึ่งจังหวัดเท่านั้นก็ลองดูครับลองดูเอาละวันนี้ก็เลยออกมาถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับว่า กัดลิ้นตัวเองพูดหรือเปล่า มันเจ็บนะพลเอกประยุทธ์นะครับอย่าพยายามกัดลิ้นตัวเองพูดเลยนะครับเอาความจริงดีกว่า นะรู้สึกยังไงนะครับหรือว่ามันด้านอย่างที่เขาว่านะครับอะไรด้านผมไม่ทราบนะครับหรือว่ามันด้านอย่างที่เขาว่าเอาละวันนี้เป็นคำถามครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ